อันนี้นะครับ สินค้าของช่างติ๊กของเรานะครับ ตัวนี้นะครับจับ4เอี่ยวนะครับแต่จริงๆมันเล่นได้ทั้งหมด4ระบบนะครับ เดี๋ยวผมจะ ลองโหมดแรกนะครับ เป็นจับ4เอี่ยวนะครับ ถ้าไม่สั่นไม่ต้องเล่นนะครับ ถ้าสั่นมาให้เล่น4เอี่ยวเลยนะครับดูครับ เปิดเครื่องมาครับ สั่น1ครั้งนะฮะลองดูครับเดี๋ยวผมโปรยให้เลยนะครับ ดูให้ดูเลยนะครับ นี้เราไม่เล่นนะครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยนะครับ เห็นไหมฮะ ถ้าสั่นมาให้เล่น4กับเอี่ยวครับ เป็นไงครับ นี่ไม่ต้องเล่นครับ ไม่ต้องเล่นครับ นะฮะ สั่นนะ เป็นไงครับ อีกสักเที่ยวครับ นี่ครับ เป็นไงครับ อีกสักทีครับ สั่นครับ เป็นไงฮะ โอเคนะครับ ลูกค้านะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาสอบถามนะครับ เบอร์โทรได้นะครับ หรือว่าแอดไลน์มาสอบถามได้ครับ ขอบคุณครับ